ปฏิบัติให้ได้แล้วก็ประเสริฐแน่ๆประเสริฐแน่ แม้แต่เสียดาย แต่บางท่านบางองค์น้อยเหลือเกิน น้อยเสียดายไม่คุ้มเลย น้อยจริงๆเสียดาย น่าจะเอาให้เยอะๆให้มันได้เยอะๆปีหนึ่งได้หลายๆข้อ มันก็เป็นบารมีแต่ละขั้นตอน เออก็เป็นอุบายวิธีที่จะลิดรอน กิเลสแต่ละอย่างแต่ละขั้นตอนเหมือนกัน ก็ดีเหมือนกัน โอกาสนี้มันเหมาะนะเหมาะมาก มีหมู่มีคณะมีครูบาอาจารย์ มาพาประพฤติปฏิบัติเนี่ยก็ แม่มันก็แสนที่จะดีแล้ว แสนดีทีเดียวเออ อันนี้ควรทำควรเอาซะให้รีบซะ มันไม่แน่ไม่นอนนะการเวลา มันไม่แน่มันไม่นอน ไม่รู้วันข้างหน้ามันจะสะดวกไหมล่ะ ตอนนี้มันสะดวกแน่ๆแต่มันจะสะดวกไปสะดวกไปอีกเท่าไหร่ มันไม่แน่ ในระหว่างที่มันสะดวกนี่สิ เราให้รีบๆกันเสียให้รีบทำรีบเอา พอมันไม่สะดวกแล้วนี่ เรามางัวเงียงัวเงียแล้วก็ไม่ทันการ อันเนี้ย น่าเสียดายยุคสมัยก่อน หลวงปู่มั่นยังมีชีวิตอยู่ น่าเสียดาย อ่า บางท่านบางองค์ก็งัวเงียไม่รีบไม่ทำ เมื่อท่านเสียไปแล้วก็มาบ่นกันเสียดาย ก็เสียดายมันก็ได้แค่พูด ท่านไม่กลับมาให้เราแล้ว เออว่างั้นเถอะ อันนี้พวกเราทุกวันนี้ก็เหมือนกัน โอกาสของพวกเราจะไปกันแค่ไหน เออถ้าพวกเราไม่รีบไม่เอากัน เดี๋ยวก็จะบ่นว่าเสียดายมันก็แค่นั้น เออ ตอนนี้ครูบาอาจารย์ยังมีชีวิตอยู่เรายังมองไม่เห็นคุณค่า มองแล้วมันเหมือนว่าไม่มีคุณค่า แต่ในเมื่อครูบาอาจารย์ไม่มีนั่นแหละ เราจะมานึกออก พออาจารย์ไม่มีอะไรจะเกิด เราจะรู้เอง พออาจารย์ไม่มีสิ่งต่างๆมันเกิด สิ่งที่มันไม่ดีมันเกิด พร้อมด้วยความไม่เป็นระเบียบมันก็เกิด ความสับสนวุ่นวายมันเกิด ลาภสักการะต่างๆใจมันเหมือนครูบาอาจารย์มีชีวิตอยู่มันยาก สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมันก็ยาก มันยากไปหมด เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไม่พร้อม การดำเนินงานก็ไม่สะดวก ลำบากไปหมด โอกาสที่จะออกบำเพ็ญข้างนอกมันก็ยากไปหมด สิ่งอำนวยความสะดวก มันก็ขัดข้องไปหมด เพราะนั้นตอนนี้มันสะดวกไปหมดทุกอย่างสมบูรณ์ไปหมด อาหารการบริโภคก็พอ สิ่งสนับสนุนพอสิ่งอำนวยความสะดวกพอ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยพอ ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีไปหมด จังหวะนี้ไม่เอาเลยจะไปจังหวะไหนกัน จะไปจังหวะไหน หรือจะไปจังหวะที่มันขัดข้องมากๆถ้ามันจังหวะขัดข้องมากๆก็หมดท่า เออเพราะนั้นก็ขอให้ตั้งใจเถอะตั้งใจให้ดีทำให้ดีแล้วก็นอกนั้นอีก ลัทธิการเมืองมันแน่นักหรือลัทธิการเมือง เวลานี้มันก็เหลือแค่ประเทศไทยเนี่ยพม่ามันก็เป็นเท่าไหร่สิ อืมเขมรก็เป็นแล้วลาวก็เป็นแล้ว ยวนก็เป็นแล้ว ในละแวกนี้ทั้งหมดเขาเป็นกันหมดแล้วนะ ศาสนาอยู่แต่ละประเทศที่เขาเป็นแล้วไม่มีความสะดวก ประเทศไทยสะดวกที่สุด เพราะยังไม่เป็นคอมกับเขา แล้วประเทศไทยเราจะอยู่ได้ตลอดไหม เราต้องคิดกว้างๆคิดกว้างๆเพราะฉะนั้นเวลานี้มันปกติให้รีบซาให้รีบซาอย่านิ่งนอนใจให้รีบทำให้รีบเอาอย่าเล่น ตั้งใจกัน ตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติเอากันจริงๆอย่าทำเล่น เอออย่าโมไปคิดอย่างอื่น ตั้งหน้าตั้งตา เอาความดีกัน อย่าพากันไปสร้างบาปสร้างกรรม ไอ้สิ่งที่มันเป็นบาปเป็นกรรมสิ่งมัวหมอง ทำแล้วกระทบกระเทือนหมู่คณะ เรียกก่อความมัวหมองให้กับส่วนรวม ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น เลิกกันเสียเว้นกันเสีย อย่าได้กระทำกันเลย ยังไงขอร้องขอวอน ขอให้เลิกกันเด็ดขาดกันสักที เลิกกันเถอะ อย่าได้ประพฤติเลย ยังไงขอให้พยายามประพฤติปฏิบัติ เป็นการเทิดทูนหมู่คณะ เป็นการเทิดทูนวัดวาอาวาส เป็นการเทิดทูนพระพุทธศาสนา ตั้งอกตั้งใจกันเถอะ อะไรที่จะเป็นไปเพื่อความมัวหมอง อันนั้นรีบพยายาม จะเป็นความมัวหมองของตัวเองก็ตาม จะเป็นความมัวหมองของส่วนรวมก็ตาม จะเป็นการย่ำยีวัดวาศาสนาก็ตาม สิ่งนั้นเว้นกันเถอะเลิกกันเถอะ ขอให้พวกเราพยายามชำระสาสางตัวเอง ตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติ เอากันให้จริงให้จังกันสักทีเถอะ เออ ไอ้สิ่งที่มันไม่ดีไม่งามทั้งหลายเหล่านั้น เอากันให้หมดจดกันสักทีเลิกเลิกกันสักที เอาให้มันดีมันเด่นกันสักที เออ อย่าได้พากันสร้างกัน เออตั้งอกตั้งใจกันเถอะ ยังไงยังไงต้องพยายามกันเอากันให้ดีที่สุด ตลอดพระภิกษุสามเณรแม่ขาวนางชีเหมือนกันตั้งใจกันให้จริงให้จังเอากันให้ดีแล้วกัน เอากันให้ดี ยังไงก็ต้องเอากันเอาให้ดีแต่นี่ต่อไปเหลือเวลาไม่นานแล้ว ยังไงต้องพยายามเอาให้มันดี เอออย่าไปทำเป็นเล่น ตั้งใจกันแล้วกันเอาละวันนี้ก็คุยแค่นี้เอาเลิกกันไปประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญกันแล้วกันพระภิกษุสามเณรก็นิมนต์ครับนิมนต์ไปฉันน้ำเดี๋ยวก็จะได้บำเพ็ญกันเอออันนิมนต์เตรียมตัวเดี๋ยวได้ไปฉันน้ำไปบำเพ็ญครับ